สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนแรกของ ทีทีเอซาวด์ Consultant และเว็บไซต์ productionthai.com นะครับ ในตอนนี้มีชื่อว่าไมโครโฟนเป็นอุปกรณ์ที่โง่ครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นฮะ เพราะว่าอย่างนี้ครับ ในฐานะที่ว่า ทีทีเอซาวด์ และ Production Thai เนี่ยเป็นผู้ให้บริการไมโครโฟนและอุปกรณ์ไร้สายสำหรับงาน Production อยู่แล้วนะฮะ ให้บริการมานานแล้วนะฮะ จะครบ 10 ปีแล้วนะฮะ โอเค ก็คือเราจะเจอกับความเข้าใจผิดจากลูกค้าเนี่ยอยู่พอสมควรเลยแม้แต่กระทั่งความเข้าใจผิดที่มาจาก Sound Engineer ด้วยกันเองนะครับ ดังนั้นเพื่อที่จะ clarify หรืออธิบายว่าทำไมไมโครโฟนเป็นอุปกรณ์ที่โง่เนี่ยผมขอแบ่งเป็น 3 อันครับ 3 ข้อใหญ่ๆ ซึ่งใน 3 ข้อนี้แน่นอนครับว่ามันสามารถใช้ได้กับไมโครโฟนทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ผลิตขึ้นมาในโลกนี้เลยทีเดียวนะฮะเจ็บมือ <laughs> โอเค อย่างแรกเลยครับไมโครโฟนเป็นเหมือนหูของเราครับ หูของเราเนี่ยมันได้ยินเสียงถูกไหมครับ แต่ไอสิ่งที่มันตีความว่าเราได้ยินอะไรเนี่ย image ของเสียงอยู่ทางไหนเนี่ยแล้วเราตีความว่ามันคืออะไรเนี่ยมันเกิดจากสมองเราครับไม่ได้เกิดจากหูนะฮะหูเราแค่ได้ยินแล้วก็ส่งสัญญาณขึ้นไปครับไมโครโฟนก็ทำหน้าที่แบบเดียวกับหูเรานั่นแหละฮะดังนั้น เสียงที่ดังที่สุดชนะเสมอครับ ถ้าเกิดว่าไมโครโฟนห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงแล้วแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมีความดังไม่พอ มันก็จะรับเอาเสียงรบกวนรอบข้างเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยนะครับ แล้วเวลาที่คุณเร่งมันออกมา หรือคุณเอาไป mix เสียงอะไรคุณก็ต้องผสมเสียงรบกวนพวกนั้นเข้าไปด้วย โดยที่คุณไม่ต้องการมันนะฮะ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติมากครับที่จะเจอ sound engineer เนี่ยมาคุยกับนักดนตรี มาคุยกับบรรดาผู้พูดที่ต้องขึ้นไปพูดในเวทีว่าเฮ้ยเอาไมค์ชิดปากหน่อย เพราะว่าแน่นอนครับว่าเสียงรบกวนเนี่ยมันเข้าไปแล้วมันก็เร่งขึ้นมาตามไปด้วย แล้วมันก็เกิด feedback มันก็หอนนั่นเองครับ อย่างในกรณีของสตูดิโอเนี่ยอาจจะดีหน่อยเพราะว่าในห้องบันทึกเสียงเนี่ยมักจะเป็นห้องที่ถูก control acoustic แล้วก็ soundproof มาอย่างดีถูกไหมฮะก็อาจจะได้ sound ที่ต้องการได้ แต่ในกรณีที่แบบเป็นงานแสดงสดหรืองานขยายเสียง โดยเฉพาะงานที่ต้องขยายเสียงเนี่ย ปัญหาใหญ่เลยครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไมโครโฟนต้องชิดปากหรือชิดแหล่งกำเนิดเสียงตลอดเวลานะฮะ มันก็จะมีบางโน้ตฮาวบางเทคนิคเหมือนกันที่ทำให้มันห่างออกมาได้นะครับ อย่างที่2ครับ ไมโครโฟนไม่มีความสามารถที่จะ cancel เสียงหรือตัดเสียงรบกวนนะครับ หลายๆคนจะเข้าใจโดยเฉพาะไอ้นี่เลยฮะ ไมโครโฟนที่ เขาเรียกว่าไมค์บูมหรือ shotgun นะฮะที่ว่าเราใช้ในพวกงานถ่ายหนังถ่ายวิดีโอ งานโทรทัศน์นั่นแหละครับ ด้วยเหตุผลที่ว่า มันสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนได้เนี่ยไม่ได้แปลว่ามันมีความอัจฉริยะนะครับ มันอยู่ที่มุมรับเสียงของมันนั่นเองครับ ไมโครโฟนแบบบูมหรือ shotgun เนี่ยมีมุมรับเสียงแบบแคบๆแค่นี้ฮะ ดังนั้นเนี่ยตัวของมันเองนะครับ ก็จะตัดเสียงรบกวนข้างนอกออกไปได้ แล้วมันก็จะเพ่งไปหาต้นเสียงที่อยู่ในมุมของมัน ถ้าเกิดเมื่อไหร่ไอ้แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมันหลุดออกไปจากตรงนี้ล่ะ มันก็ตัดทิ้งเหมือนกันครับ มันไม่ได้แยกแยะได้นะฮะว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการอะไรคือเสียงรบกวน แค่ว่ามุมมันแคบเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้มีความฉลาดที่หาอะไรเลยนะฮะ อย่างที่3ครับ ไมโครโฟนสามารถใช้กับต้นเสียงได้ทุกอัน ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นครับ อันนี้อาจจะรู้สึกขัดแย้งกับความคิดเห็นของหลาย ๆ ท่านนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับ ไมโครโฟนที่ได้บอกมันเป็นหูของเราถูกไหมฮะตราบใดที่ บุคลิกเสียงเนี่ย ของไมโครโฟนตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยกับเครื่องดนตรีหรือกับต้นเสียงหรือกับอะไรเนี่ย แล้วเรามันทำให้รู้สึกว่ามัน pleasing to my ear คือหมายความว่าทำให้มีความรู้สึกว่าเสียงมันดี มันเหมาะสมแล้ว คุณก็จ่อไปสิครับ คุณจะเอาไมโครโฟนจ่อกลองทอม ไปจ่อเสียงร้องก็ได้ คุณจะเอาไมโครโฟนจ่อกระเดื่อง ไปจ่อเครื่องเป่าทองเหลืองอย่างทรัมเป็ตก็ได้ ตราบใดที่มันไมโครโฟนสามารถทนความดังของต้นเสียงได้ และมีบุคลิกเสียง ที่โอเคสำหรับคุณ แค่นั้นพอครับ แค่นั้นจริง ๆ ครับ ไอตัวที่เห็นได้ชัดเลยว่าถูกเอามาใช้อย่างครอบจักรวาลชิบหายวายป่วงเลยนะฮะ คือ Electro Voice RE 20ครับ นี่ไม่ได้โฆษณานะฮะ แต่ว่ามันมีเหตุผลครับว่าทำไม ทีทีเอซาวด์ เนี่ยต้องเก็บ RE 20ไว้เนี่ยเยอะมาก นั่นเป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับ RE 20เนี่ยเราจะเห็นคนใช้ตั้งแต่ในสถานีวิทยุนะฮะเอาไว้จับเสียงพูดนะครับ ใช้กับเครื่องเป่าอย่างพวกบาริโทนแซกหรือบางทีอาจจะมีเทนเนอร์แซกบ้างนะฮะ หรือจ่อกระเดื่อง แปลกดีไหมฮะ มันจ่ออย่างอื่นได้อีกนะฮะ เยอะแยะมากมายอ่ะมันจ่อพวกเครื่องเป่าเสียงต่ำเนี่ยพวกทูบาก็ได้ เนื่องด้วยอะไรครับ เพราะว่าบุคลิกเสียงของมันน่ะ ฟังแล้วในมุมมองของ sound engineer หรือนักดนตรีหรือผู้ที่เอามันมาจ่อเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเค มันก็โอเคครับ แม่งมีแค่นั้นนะฮะ ไม่ได้มีที่หาอะไรมากมายเลยนะครับ มันก็จะอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าไมโครโฟนชนิดนี้มันใช้กับไอ้นี่ได้เท่านั้นก็เป็นเฉพาะอุปกรณ์จับยึดเท่านั้นนะครับ อาทิเช่นว่าอย่าง Shure Beta 98เนี่ยคุณเห็นมาแม่งจ่อกลองได้ อยู่ดีเอามาจ่อเครื่องเป่าก็ได้ เขาก็เลยผลิตรุ่นที่แบบมีตัวบีบ กับเครื่องดนตรีมา แค่นั้นนะฮะ แต่มันไม่ได้แปลว่าไมโครโฟนตัวนั้นมันจ่อได้เฉพาะเครื่องเป่าไง มันจ่ออย่างอื่นก็ได้ นะฮะ มันก็แค่นั้นแหละครับ และนี่ก็คือ จบแล้วนะครับของวิดีโอบล็อกตอนที่ 1 ครับ ผมขอแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าในวิดีโอบล็อกเนี่ยได้คิดมาเป็นอย่างดีแล้วว่าเรื่องความถี่ในการทำเนี่ยเราอาจจะทำสัก สัปดาห์หนึ่งเนี่ยไม่เกิน 3 ครั้งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีสัปดาห์ไหนที่มันน้อยกว่าก็เรื่องของกูนะฮะบางทีก็มีว่างบ้างไม่ว่างบ้างนะฮะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เรื่องของความยาวเนี่ยเราจะพยายามทำให้ไม่เกิน 5 นาทีนะครับ อย่างตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วว่าประมาณ 5 นาทีครึ่งนะครับ ก็กำลังดี เพราะว่าเกินจากนั้นเนี่ยเป็นผมผมก็ไม่ค่อยอยากจะดูแล้วครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าตัวเนื้อหาเนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่แบบฟังง่ายๆนะครับคนที่ไม่รู้งานเทคนิคมากก็ยังเข้าใจนะครับ แล้วก็ แน่นอนครับว่า มันก็จะมีอย่างนี้ แล้วก็จะลงท้ายด้วยอะไรที่เป็นปลายเปิดให้เอาไปคิดต่อได้อีกในอนาคตครับสำหรับวันนี้ต้องขอจบวิดีโอบล็อกตอนแรกแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ